ครับสวัสดี
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่อง Starwin Narkthongpet วันนี้เราอยู่ที่พัทยาครับดูทะเลดูทะเล
ไม่ใช่ ไอ้แบงค์อยากถ่ายงานเสร็จแล้วคือวันนี้เราจะมีเกมให้ก็คือแต่งตัวให้เพื่อนทีมละ5,000
สองคนคนละ2,500
อันเนี้ยเรางบ2,500เนี่ยเราต้องแต่งตัวธีมอะไร
เราจะมีให้2ธีมแต่ว่าเดี๋ยวให้ฉุบเลือกเอาว่าใครทีมอะไรแล้วก็ได้ทีมอะไรก็จะมี2ธีมก็คือธีมแรกก็คือเป็นเนสเล่ ชื่อมาแล้วชื่อมาแล้ว
ขายของ เนสเล่ Extreme Dark Choc Fudge Brownie ครับผม
อีกธีมนึงก็เป็นเนสเล่ Extreme Strawberry Choc Fudge Brownie
อ๋อคือเราจะแบ่งเป็น2ทีม
ใช่ถ้าไหนได้ Strawberry Choc Fudge Brownie ก็จะต้องสีชมพู
อ๋อแต่งตัวตาม
เลย
ใช่แต่ว่า
ตามโคน
เดี๋ยวนะก็จะมีทีมที่ต้องเป็น Dark Choc Fudge Brownie ที่เป็นสีน้ำเงินเป็นแบบเป็นแนวช็อกโกแลตต้องแต่งตัวแนวช็อกโกแลตเข้มข้นอีกทีมนึงก็ได้เป็น Strawberry Choc Fudge Brownie ครับกลัวไหมสีชมพู
โอ้ไม่กลัวผู้ชายหวานๆเยอะแยะเดี๋ยว
แต่ว่ากินได้
ได้หมด
ผมบอกเลยได้หมดใครบอกนึกว่าผม FC เนเล่
เขาเป็นไอศครีมแห่งปีทำไมพวกผมยังไม่รู้
ใช่ ไม่ใช่ไอศครีมโคนแห่งปี2020
โอ้เอาดี
ผมบอกเลย
โอ้
ผมบอกเลย
อีกทีมมึงเป็น Strawberry Choc Fudge Brownie ครับแล้วก็
อันนี้
เป็น
Extreme
อันนี้เป็น Extreme
Dark Choc Fudge
Brownie
โอ้ไอศครีมนี่แค่เห็นก็รู้แล้วว่าหนานุ่มบราวนี่เต็มคำครับเพื่อนๆ
สวยมาก
คือบอกเลยว่า
ดูเนื้อบราวนี่มีผมกัดไปแล้ว
คือเนื้อไอติมนี่แบบนุ่มละมุนลิ้นแล้วแบบช็อกโกแลตพรีเมียม
อร่อยกว่าบราวนี่เต้
อร่อยกว่าบราวนี่เต้เยอะ
ครับจริง
เดี๋ยวเราจะฉุบก่อนว่าใครจะอยู่ทีมใคร
มา
ออกก็คือคู่กันเลย
มาเลย
ยิงยังยิงปากกระเป๋าวิ่งจุบแล้ว
ออกไป
กระเป๋าจุบ
โอ้ยกูออก
ทำไม
กินนะครับผมกินอีกแล้วครับ
ไม่ดวงมันมา
แกล้งมันเนี่ย
กินครับผม
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้มันไม่ตรง
อ๋อจุดเลือกโคนว่าเราจะแต่งตัวสีอะไรใช่ไหม
ใช่ผมไม่อยากได้สีชมพู
อร่อยจะตาย
ไม่คนเขาหาว่าผู้หญิงต้องสีชมพูไง
อ๋อไม่จริงผมบอกเลยว่าชมพูก็ dark ได้ครับช็อกโกแลตตั้งแต่หัวโคนยันปลายโคนนะครับ
เขาบอกแต่งตัวสีชมพูเนี่ยผมมีเสื้อสีชมพูผมยังมีเลย
ผมมาทำไมอ่ะ
เมื่อคืนนอนนี่
อะไรมอบูมึงบอกกูเต้ไม่เต้
ไม่ได้ไป
ชนะสีชมพู
ได้
เอายิงชุบ
ชนะสรุปครับก็คือทีมทรงบูมจะได้ Strawberry Choc Fudge Brownie คือเป็นอันนี้
ทีมชมพู
ตุ้มบูม
เต้แบงค์
หวานเจี๊ยบ
ทีมเต้แบงค์จะได้เป็น Dark Choc Fudge Brownie
คือร่างกายของเราจะต้องประกอบไปด้วยสีพวกนี้
ไม่ไล่โทนด้วย
ใช่
ไล่โทนด้วย
แล้วแต่
อ๋อแล้วแต่แล้วทั้งนั้นสบายเข้าอะไรดีคานิวาวะ
แม่งเก่งตัวเดียวก็หมดแล้ว
จริง
เอามาทีมละ 5,000
โอ้
เศรษฐีใจบุญ
กลับบ้าน
บูมมานี่บูมอยู่ยิงเขาทำไมเราเอามึงไม่เอาแล้วทีมกู10,000แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรอาเต้ไป1,000
กดคืออะไร
1,000เมเนจ
อันหนึ่งจะซื้ออะไรได้วะ
โหยหาความรักควา เมตตา
เชื่อวู
โอเคครับไปเลยนะเรามาเจอตรงนี้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง
ได้
พอไหม
โอ้ยเหลือขอ15 นาทีพอผมอ่ะ
โอเคครับเจอกัน
น่ากลัวนะ
โอเคครับผม
ครับทุกคนคือตอนนี้เราก็เข้าต้องเปิดแมสนิดนึงไม่งั้นพูดไม่รู้เรื่อง
โอเคครับผมคือตอนนี้เราก็
เข้ามาในห้างแล้วแต่ตอนนี้เรากำลัง survey คือเต้บอกว่าพนักงานร้านไหนมองมันจะซื้อร้านนั้น
มันเป็นอย่างนี้ผมจะไป manage เงินถูกที่สุดเพื่อที่เราจะได้มี
เงินเหลือ
ไปใช้อย่างอื่น
ใช่ในเมื่องบมันตีมา 5,000 มันก็จะได้ตกคนละ 2,500 ไปดูรองเท้าก่อนแล้วเรามาดูว่าเงินเราเหลือเท่าไหร่
ใช่รองเท้าต้องมาก่อน
โอเคครับตอนนี้เราเข้ามาในช็อปอาดิดาสแล้ว
คุยเลย
พี่ครับคู่นี้เท่าไหร่ 4,600 4,600
งบอยู่เท่าไหร่
2,500 เสียงกูสั่นเลยไป
เฮ้ยดูเสื้อเปล่าดูเสื้อเปล่าเสื้อก็ลดนะ
เสื้อ
แบงค์กูว่ามึงมาผิดร้าน
ไปดิแล้วก็ออกดิขอโทษ
เฮ้ยเราลองเดินดูหลายๆร้านมึงเพิ่งมาดูแค่ร้านเดียวเอง
เดินวนเดี๋ยวกูถือให้มึงเห็นปะ
เห็นตรง
ดาวเล็กๆเดี๋ยวเราจะไปหาต่างหูรูปดาวกันใช่ไหมเต้
ร้านทอง
โอ้มึงพูดเกรงใจงบกูหน่อย
ถ้าอยากจะให้แบบได้ทั้งชุดเลยนะผมว่า H&M แม่ก็ Uniqlo
2 ร้าน
สองร้านนี้ผมว่า
จบ
ใช่ลุคออกมาดี
ไอ้เจ้า Nestlé Extreme Dark Choc Fudge Brownie เนี่ยมันอร่อย3 เท่าเลยรู้ป่ะ
ใช่เพราะ
จัดไปเท่าที่หนึ่งที่เรากินกันนะตัวเนื้อไอศครีมเป็น dark chocolate นะเนื้อเนียนนุ่มช็อกโกแลตเกรดพรีเมียมผมบอกเลยว่าสุดยอดแล้วเท่าที่2
ราดด้วย
ล้อมรอบด้วยนี่เลยบราวนี่
แล้วก็มีบราวนี่
คือบราวนี่เนี่ยชิ้นอย่างนี้เลยแล้วแบบไม่ใช่บราวนี่กรอบๆนะเป็นบราวนี่แบบหนึบๆนุ่มๆคือบอกมาเต็มพูดตามความจริงอร่อยของมึงป่ะ
แน่นอน
จริงๆ
แน่นอน
จริงๆอร่อยกว่าเยอะแล้วเท่าที่3ของเพื่อนๆมันมีเต้าตัว fudge chocolate เนี่ยก็คือตัวซอสช็อกโกแลตที่เมื่อกี้ผมกัดให้เพื่อนๆดู
ตรงตูดอ่ะ
คือตั้งแต่หัวโคนยันท้ายโคนอ่ะช็อกโกแลตทั้งเส้นคือผมบอกว่าเข้มข้นนัวคือพูดได้คำเดียวเลยนิยามคืออะไรรู้ป่ะเต้
อะไรวะ
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ต้องมากนะคือ
ไม่ใช่มากธรรมดา
มันต้องมาก
ใช่
อร่อยมากเลยแต่ที่รู้ๆตอนนี้กูจะเจอร้านเสื้อไหม
กินทำไมเอากินอ่ะ
เราได้โจทย์ว่าสตรอเบอรี่ choc fudge บราวนี่เราต้องแต่งเป็นสีชมพูโฟกัสสิ นี่เห็นปะนี่คือบราวนี่ที่เขาแปะมาให้ข้างบนนะ
เป็นไงนิ่มไหมนุ่มนุ่มนิ่มมากเลย
เราจะต้องแต่งตัวให้ตรงธีมคอนเซ็ปต์ลูกค้าลูกค้าบอกว่าเป็นไอศครีมซ่อนความ dark เขาบอกว่ามันเป็นการฉีกกฎไอศครีมเขาบอกว่ามันไม่เคยทำมาก่อนผสมธาตุ black กับธาตุ pink How you like that?
แต่
ได้ความเข้มข้นจากช็อกโกแลต fudge บราวนี่เป็นสีอะไรดีวะน้ำตาล
น้ำตาล
น้ำตาลดำเลยปะ
ใช่
ธาตุ pink ก็คือได้เนียนนุ่มหอมของเนื้อสตรอเบอรี่เพราะเราต้องเอามา match กันอร่อยว่ะรสชาติแบบเปรี้ยวตัดหวานเราจะต้องซื้อเสื้อก่อน เสื้อยังไงก็ได้ให้สื่อถึงสตรอเบอรี่
สีไงสีก็บ่งบอกแล้วปะ
มีเสื้อสีชมพูไหมวะ ผมดูฮะเนี่ยบูมอย่าเริ่มเบียดดิบูมเดินเบียด
อะไรไม่ได้มอง
บูมเดินเบียดเฮ้ยแต่ว่ารองเท้าชมพูก็เฟี้ยวอยู่นะก็ตอนนี้เราเข้ามา H&M เฮ้ยแต่ว่าเสื้อชมพูร้านนี้เยอะมากเลยดีปะ
เอาเลยดีไหม
แล้วก็ไปซื้อโค้ทข้างนอกซ่อนความแซ่บ แอบแซ่บแอบแซ่บ
โอ้ยเราเจอ H&M ตอนนี้เต้เข้าไปแล้วเพื่อนถูก เสื้อผ้าตัวละพันเองเหรอ
ใช่ตัวละพันกำลังแบบคิดอยู่ว่าจะเอาสีอะไรดีนี่นะดูทุกคน
คือนี่
ผมว่าผมจะดูกางเกงก่อนสีมันใกล้มาก
ใช่
แบงค์ สิ่งที่แบงค์ดู
คือจริงๆผมอยากได้ตัวนี้
อ่ะ
ตัวนี้ก็สวย
ใช่
แต่ผมด้วยความที่ดูความคุ้มค่า ผมมาเจอตัวนี้กับเต้นี่ ตัวนี้
อืม
ซึ่งมันก็
อันนี้สีจะคล้ายๆกับโคน
ก็เข้านะเฟี้ยวดี แล้วก็รองเท้าอีก
ใช่ไหมอ่ะทุกคนลองดูดิมันสีมันตรงไหม
จะมี
ข้างบน
ฟ้าเข้มกับฟ้าอ่อนกลางๆ
ผมรู้แล้วเดี๋ยวผมซื้อเสื้อยืดฟ้าอ่อนใส่ข้างใน
ใส่ตรงข้างใน
อันนี้ใส่ข้างนอก
เดี๋ยวรอไอเต้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวเจอกันที่ห้องแต่งตัวครับ
เหมือนปะยังไม่ค่อยปะ
ทุกอย่างดีหมดยกเว้นหน้า
ตรงโคนข้างบนอ่ะมันจะมี สีฟ้าแซมๆแล้วก็มีรอบๆเป็นสีน้ำเงินรูปดาวใช่ไหม ลงมาตรงโคนมัน
ตัวโคนตัวขนมปังกรอบๆ
จะเป็นสีนี้ ลงไปที่จริงผมขาดรองเท้าดูจากงบแล้วเดี๋ยวผมอาจจะซื้อแค่ถุงเท้าแค่ใส่ถุงเท้าใช่ไหมมันก็เหมือนช็อกโกแลตอยู่ข้างในผมน่าจะชุดนี้แหละครับ ไวแล้วก็ง่ายสุดแล้วโอเคเดี๋ยวผมขอไปดูเพิ่มอีกนิดนึงอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่ามันมีเสื้อผ้าเยอะไงเราไม่รู้จะเลือกอะไรโอเคครับเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูมาละ
ตอนเนี้ย ไอเต้แม่งเปลี่ยนใจแล้ว
ถ้ามันใส่แล้วมันแบบมันดูไม่ match
แต่มันจะเอากางเกงตัวนี้
ใช่ผม
แต่ผมดูวันนี้แหละอันเนี้ยมันคือสีของตัวช็อกโกแลต fudge เลยสีเดียวกันเลย
ที่
สำคัญผมอยากจะบอกว่าช็อกโกแลตกับบราวนี่ มันเกิดมาคู่กันจริงๆพูดแล้วยังอยากจะกินไอติมอยู่
เดี๋ยวเราก็ได้กิน
แต่กินไม่กินไม่สำคัญเข้าช่องผมได้ครับแบงค์ปีครับลาเต้ CNP เข้าได้ครับคือผมบอกเลยว่า ถ้าซุงมันไม่จำกัดงบอะ ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันเลยครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปว่าเหลือเงินเท่าไหร่ของทีมเราโอเคครับไป
โอเคครับ
ของผมร้านแรกครับหมดไป
999
999 บาท
ก็คือ
ทีมเราจะเหลือเงินอยู่
4,000 กับอีก1 บาท
โอเค
แต่งบของเต้ก็จะเหลืออีก 1,500 แล้วก็อีก1 บาทแต่รองเท้าจริงๆถามว่าจำเป็นไหม
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นคือร่างกายผิวของเราเนี่ยสีก็เหมือนตัวโคนแล้วนะเอาจริงๆเราไม่ต้องไปซื้อก็ได้ประหยัดงบโอเคครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน Uniqlo เป็นที่เรียบร้อย ผมบอกเลยว่า ผมจะต้องจบที่นี่ให้ได้ ถูกกว่า
สวยกว่าด้วย
นะสวยกว่า
เนี่ยครับมันเป็นเหตุผลที่จริงๆแล้วเราจะต้องใช้เวลาเพราะว่า
ใช่
มันจะต้องเดินดูหลายๆร้านก่อนแล้วค่อยมาตัดสินใจ
ใช่ ใช่ ซึ่งผมไม่เคยซื้ออะไรพวกนี้ผมพูดเลยว่าผมจิ้มอะไรผมเอาตัวนั้นเลย ตอนนี้ผมจะใช้นิ้วดัชนีแล้ว
ไม่รู้ว่าผมจะเอาเสื้ออะไรเลยนะ อันนี้ไหมล่ะโดเรมอนเนี่ย
เชี่ย
เฮ้ยผม
ผมว่าตัวนี้มีกิมมิกกว่า มีไซส์อะไร S
ไม่คุณต้องใส่ M
M
คุณลองไปเปลี่ยนก่อนแล้วก็คุณมาดูว่าชอบเปล่า
ชอบ
มึงหยิบไปมึงชอบเหรอ
เออ ตัวนี้แหละ
โอเค เดี๋ยวไปเปลี่ยนมานะ
แม่
บาย
เอาละครับตอนนี้ เหมือนกับโฆษณาห้างเลยครับไม่เหมือนกับโฆษณาไอติมเลย ลาคอสว่าบูมลาคอสว่าตัวเดียว <laughs> 3,500เพราะว่าเราซื้อไม่ได้ในเนี้ยเกินงบ <laughs> เกินงบ เดี๋ยวไปดูกางเกงก่อนดีกว่าคือสภาพกางเกงตอนนี้ผมแย่มากเดี๋ยวผมไปซื้อกางเกงก่อนจะได้มีดูภูมิฐานเหมือนกับไอศครีมอันแน่
ไปดูซาร่า นะ
ตอนนี้ผมเจอกางเกงนี่ สีน้ำเงินปะตัวละพัน
เออ
จำไว้ตัวละพัน
ทำไม
เจ้าของร้านนี้ไปไหน
เราไม่ได้นั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูมใส่เสื้อนี้ปะ
อะไร
ใส่เสื้อครอป <laughs> อยากแกล้งวะเฮ้ยเจ้าของหายอ่ะ อุตส่าห์จะมาซื้อเฮ้ยเขาหายไปไหนอ่ะ ไอ้อุตส่าห์เจอแล้วเนี่ย นี่ผมเจอกางเกงตัวนี้ เรากำลังหาธาตุ black ธาตุ black คือช็อกโกแลต fudge เป็นซอสช็อกโกแลตอยู่ข้างบนคือตอนนี้เรากำลังหาส่วนนี้อยู่เฮ้ยนี่500เองกางเกง เฮ้ยนี่ไงเสื้อเชิ้ตโหครบเลยตรงนี้เฮ้ยมันมีแต่ตัวใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปอีกที่หนึ่งเพราะว่าธาตุ black หายากว่ะหรือว่าเราเรื่องมากกันวะ
เราเรื่องมาก
เออเราน่าจะเราเรื่องมากกันอะ <laughs> สองคนนู้นน่าจะเสร็จแล้วแหละครับตอนนี้กำลังลงไปหา เสื้อคลุมที่เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เสื้อคลุมที่เป็นสีพวกน้ำตาลที่มันแทนสื่อถึงช็อกโกแลต fudge บราวนี่ผมว่าเราอาจจะเจอเต้กับแบงค์ในนี้ก็ได้ <laughs> มันอาจจะต้องมา
อ้าว
เพราะว่า เรายังมาเลยมันก็น่าต้องมา เสื้อ <laughs> ป้ายยังแปะอยู่ตรงนี้เลย แต่จริงๆอ่ะผมว่าถ้ามาที่ตั้งแต่แรกนะจบละครบทุกตัวเลยเนี่ย รอบูมฮะรอบูมนี่จะให้ดูชุดผม
เฮ้ย โอ้โหเข้ามาไม่บอก
พอดีเลยไหนดูดิ หันมาดิ แล้วทำไมใส่รองเท้าเหมือนกันไม่ได้นัดกันแล้วเนี่ยขอดูหน่อยดิ ได้อยู่ เย็นแอดแอดเย้เย้เย้
ดูว่ามันตึงเปล่า
อ๋อ นี่วิธี test เหรอ ไปจ่ายเงินก่อน จ่ายเงินหน่อยครับพี่มีเพื่อนผมมาอยู่ยัง
มาแล้วค่ะ
ถือกล้องใช่ไหม
ใช่ค่ะขออนุญาตนะคะ
ครับ
ลูกค้าขอ อนุญาตนะคะ
ครับ
แงะ 1,700แล้วพอดีกว่า
โอ้ย
เราเหลือตั้ง 3,000 กว่าบาท
รายการ 2,570 ค่ะ
เท่าไหร่นะครับ
2,570 ค่ะ
เราเหลือ500เหรอ
2,570เดี๋ยวขึ้นเลขไว้ตรงนี้ว่าเหลือเท่าไหร่ นี่เราได้เป็นชุดมาแล้วครับตอนนี้สรุป ก็คือเราได้ส่วนที่เป็นธาตุ black นะครับธาตุ black ก็คือสื่อถึงช็อกโกแลต fudge บราวนี่นี่เราได้กางเกงธาตุ black เราก็ได้แล้ว แล้วก็ ธาตุ pink เราก็ได้แล้วครับนี่ธาตุ pink รู้สึกว่าเรานานแล้วแหละ
อะไร
เรานานแล้วนะ
คนละ200
กดให้หมดเลย โอเคครับเจอกัน พี่มีรูปสตรอเบอรี่ไหม
สตรอเบอรี่มี
เฮ้ยจริงเหรอ
แต่ว่ามันเป็นกล่อง
มันน่าเป็นก้อนสตรอเบอรี่แล้ว ก้อนใหญ่ๆแน่เลยเอาว่าบูม
มันเป็นสีเงิน
ไม่มี ไปขอบคุณครับมันไม่มีสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ไม่เป็นไรเรา500ไปกินเรา500ไปซื้อไอติมเราจะได้ทั้งหมด20 โคน
โอ้
เพราะมันตกโคนละ25 บาท25 บาทคูณ20ได้500พอดี
ครับ
คือมานี่ชอบยืนกับเขาอีกแล้ว ดูให้รู้ว่ากัน
ก็ดูรองเท้ามึงสิ
อะไรเกี่ยว
ตัดข้อเท้าออก
ใช่คนละแบบ
เลยทำไมมึงแต่งตัวเหมือน
แป๊บนึงมึงแต่งตัวอะไร
ทำไม
มึงแต่งตัวอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้โห
ใจแอน
คน
ฉันจะเข้าไปแล้วนะ ฉันจะเข้าไปแล้วนะ
อันนี้เป็นสีของ
โคน
อันนี้สีของอะไรของซองหน้า product
product
product ของผมออกจะสีน้ำเงิน
นี่
นี่ของผมมีดาวด้วย
เลย
ผมก็มีดาวผมย้ายทีม
จะเอาย้ายทีมมาอยู่ทีมนี้
ผมย้ายทีมมาอยู่ช็อกโกแลต
แล้วตะกี้ค่าเสียหายเท่าไหร่ เหลือไหม
ทีมผมใช้ไป 4,668 บาท
ของผมเหลือเงินอยู่170
4,830
ผมใช้ไป 4,830 บาท
ใช้มากกว่า
ไม่แต่ผมได้เยอะกว่า ดูทีมผมด้วยดูทรงด้วย นี่ของผมมีมากกว่าแค่นั้นเองนะ
ไม่แต่ว่าพวกผมมีมูลนี่เป็นไง นี่
ผมถูกนี่ดู
แต่มึงเหมือน
นี่ดู
จริงมึงเหมือนจริง
ผมเทียบสีเลยอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้างพัทยาห้างพัทยาเซ็นทรัลพัทยาครับวันนี้ออกมาข้างนอกพาเพื่อนๆมาเที่ยวผมจะให้ดูว่าเขาให้บราวนี่ ใหญ่มากดู โฟกัสปะ
คือผมบอกเลยราคาแค่25 บาทได้ทั้งบราวนี่ทั้งไอติมโอ้อันนี้อร่อยจริงกินแล้ว
ใช่ ร้านเขาเข้มข้นมาก
อันนี้ก็บอกเลยว่ากินได้หมดทั้งหญิงทั้งชายคือแบบไม่ต้องซีเรียสรสชาติแบบละมุนเพื่อนๆสงสัย
กูกินแท่งที่3 แล้วโอเคครับ เอายังอีก
ช็อกโกแลต fudge คืออะไร
ครับ
มันคือตรงนี้
นี่นะนี่ช็อกโกแลตแบบ มันมีน้ำมันตรงเนี้ยถึงก้นเลยใครสนใจก็ไปซื้อกันได้ครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็
แอป
มีอีกช่องทางหนึ่ง7-Eleven Delivery ก็คือส่งได้อยู่บ้านก็สั่งมากินได้เหมือนกันครับคนละ 25 บาทเท่านั้นโอเคครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ถ้าไม่ชอบกด
Delivery 25 บาท
dislike ครับ
บาย ครับเจอกันคลิปต่อไปครับเอาไอติมแปะเข้าไปในกล้อง
bye bye เจอกันคลิปต่อไปครับ
โอเคครับเจอกันคลิปต่อไปครับ